ฟาดเบิดเลย
บอกแต่ความจริงอีหลี
วันนี้
วันนี้ก็พูดความจริงนะคะพี่น้องเพิ่นไปมา
ฟาด เอาดีทีว่าเออขายวันเอาไว้
ใกล้วันเกิดใกล้วันเกิด
โอ้ย
ขายวันเกิดของมานาชัย
ใช่ใช่
นามวงศาพรใดที่ประเสริฐพรใดที่เลอเลิศ
เออ
ในสากลโลกนี้
โอ้ ออกลีลาพร้อม
ขอให้เป็นของมนชัยและครอบครัวและครอบครัว จงมีสุขมีสุข ขอให้เป็นปัง ขอให้ปังปัง ขอให้ดัง ทะลุฟ้า
เออจังสี่ตัวพอ
แล้วก็มีคนจะมาหนุนหลังอีก จะมีคนมาหนุนหลังอีก
โอ้ยบ่ เออ
แต่ยังไงยังไงก็ไม่บอกอุบไว้ก่อน
เออ
ถ้าเป็นไปได้ก็ขออนุโมทนาด้วย
จ้า
ไม่ป๋าตอนนี้เขารู้หมดแล้ว
เออ
เขารู้หมดแล้ว
ดูเลย
ไม่ต้องอุบ
ครับ
ไม่ต้องวงเหรอ
ใช่ใช่
เอาถ้าถ้ามันไม่เป็นความจริงก็จะอายเขาตัว
ไม่เป็นความจริงไม่ได้ เพราะว่าเขารู้หมดแล้ว
เออ เอาพี่น้องกว้างไปมือนี้
ครับ
ตัวนี้
พ่อเอ้ยพรได้ที่ประเสริฐพรใดที่ประเสริฐสู่พรนี่บ่ได้ทั้งแนวพยาบาลว่า
อันนี้พรพิรดี
พรเดียวที่นี่แหละมอมอมพยาบาลท่าครีมเด็กกับว่าสู่ครีมพรนี่
เออ
ขอบคุณพ่อแหลมค่ะ
ค่ะไว้บ่ท่านในโลกเลยอย่าเฝ้าขอบคุณ
ไปหาพระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจร่องพร้อมกันกับผู้นี้
เออ
ไป
ลูกไส้ลา
เออ
ไปล่ะ
เขาจะมามาบอกอย่างกับพ่อกับแม่เขา
เออเออเออ
ในเนื่องวันนี้
เออ
มือนี้
เออไปเอาเว้ยสุมาแต่หาเห็ดท่านไหนได้หน่อยมั้เนี่ย
อร่อย
สูมาแม่สูหยังสู
เอา
บอกกับพ่อกับแม่เบิ้ง
เออ เอาเอาเบิ้ง
พ่อ
เห็ดเด้อ
โอ้ยหลาบ่มีหยังมาให้มื้อนี้โอ้ยพ่อมันเกิดพ่อ
เออพูดพ่อเจ้าพูด
เงินที่ซื้อบังไฟก็บ่มีดอกมื้อนี้
เอา
มันบังละ2,500พุ่นแหม
แมนพ่อแหลมซื้อสามพัน
เออบวกหางไปอีกเป็น5,000พุ่นเนาะ
แมนแล้ว ได้หยังมาฝากสั่น
เฮ็ด
เฮ็ด
โอ้ขอบคุณครับ
ครับนั่นเพิ่นซื้อเฮ็ดให้พยาบาลแล้ว
เอาสูคือดังก็กูแต่สู
รัก เดี๋ยวเดี๋ยวอันผู้ใดพาลิงขึ้นห้านก็ว่าเจ้าเจ้าไปจังไหนมาจังไหนข่อยว่าข่อยเห็นข่อยไก่ทางมา
เอาขี่รถมาเนี่ยแหละ
ข่อยไก่มาข่อยก็เห็นเจ้าอยู่อันโกสุมบนบ้านนี่
ไป
อย่ามาแนมอย่ามาแนมลิงบ่กินเห็ดลิงกินแต่ปลากระเบา
โอ้ ย มันบ่แม่นลิงว่ะพอได้นี่พอได้นี่
โอ้หวัดดีครับคุณพ่อ
เว้ย ไอ้จะไหนพอ
จานลอย
ว่าจะไหนพอ
ก็ฝ่ายมาแน่
เอาไฟมาเฮ็ดหยัง
มาผูกแขนเสียว
ว้ายบ่แม่นเสียว
บ่ฮอดบ่
เออ ลูกกับบ่มีอยากให้ดอกมื้อนี้
เอาสุว่าจังไหน
ปาด
ไม่ได้ปลุกลูกไล่สดบางแรงนี่
เออ
โออีปุงลูก
เออ
ปาดวาดเป็นมาล่างแล้ววาดเป็นบักปุกอ้าว
ไล่สดบางแรงนี่ปลาจังซี
ปาดกูก็ได้เฮ็ดหลายแต่ว่า
เห็นนี่กันผู้ใดเมาให้ปลุกลูกไว้ถือเรียกด้วยเบอร์พนบา
โอ้เอามาขายติกัน
บ่ได้
เขา มันซื้อแล้ว
เขาซื้อแล้ว เขาซื้อแล้วบ่ได้ให้พ่อให้เมปุก
นี่
ลูกก็เลยถือโอกาสดีบ้าจังซี
บ่อีล่ะเรากินบ่ได้ดอก
ไปยัง
เรากินได้แต่หมากระเบา
อย่าวางสิ
แม่มึงที่บักกะบอกเขาบนสมัยกินแล้ว ลูกอีตาแม่
แก้มตาแม่
แต่หมา เขากินแอปเปิ้ล
ตี
กินกินทุเรียน
ไม่เอา
ลิงกินบักแอปเปิ้ล
มึง
ไปเห็น
มึงนอนลงเดี๋ยวนี้
ไม่หยัง
กูจะเหยียบปากมึง
ไปเห็นเจ้าไปว่าแค่นี้ไหมอันกินแตงโมทั้งกี่ทั้งหากทั้งสาย
กินหลายๆทั้งไงทั้งหาทั้ง
กินแตงโมทั้งกี่ทั้งหากทั้งสายกินหลายๆทั้งหากทั้งหาก
แม็กกี้ กูเหยียบพ่อมึงได้เนี่ยผ่านกูดีดี เอามาแล้วกะ
พ่อแหลม
เว้าว่าจ่าจี้จุยกันพ่อหอมปากหอมคอ
พ่อแหลมมาพี่พ่อ
พอพอพออีกก่อนหนึง
พ่อ
อันเจ้าแหล่เนี่ย
เออก็ให้นะแม่เงินพัดกับแก้ว
ยำยำคำสนธยา โอกาส่งซองน้ำตานอง
ไม่เห็นหรอก โอ้
นองหน้า
เออคืออยู่คือ
คนเสือสายันสัญญา ไม่อยากจะเกียดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนางเสริมบรม
เมื่อเห็นสาวจันทร์
พ่อแหลม
คู่ครับ พี่น้องครับ บรมคู่ก็คืออีพ่อแหลมผู้ที่ล่วงลับจากไปแล้วนะ
โอ้ย เราบ่ทันตายปอบมึงเอ้ย เรายังอยู่ดี
แม่มึงที่คือว่าบาปกูแท้กูว่าได้ตาย
เออ
บ่ทันตาย
เออกูว่าได้ป่วยอยู่ให้กูป่วยซะก่อน
บ่ทันตายจะได้เฉียวมายิงแจกแสบแสบ
เอา
โออนิจจาวาสนาสังขารา
ที่แต่มา
พอเอ้ยอย่าไปซ่าเขาเถอะจังไหนก็มารับเชิญแล้วมื้อนี้เจ้ามาท่านบ่ช่วงแรกเขามีลำวง
ไป
ลองลำวงให้พี่น้องมวนจักรอบให้แน่
ไปใส่ระบงบัดเนี่ย
ในลาเด้อเชิญน้องๆน้องๆ
สาวระวง สาวระวงมาหนีหนูลามา
สาวลำวงมาลูกมา
อ่าน้องๆที่ใส่เครื่องลำวงอยู่ขึ้นบนเวทีให้เกียรติพ่อแหลมไว้อะไรหนึ่งนาทีค่ะ
จ้าโอ้ยนอนเด็ก
มาล่ามา มาล่ามา
พ่อ เดี๋ยวพ่อเราส่งเพลงแล้ว เออ สิมอบให้ย่าพิกุลรอบนี้ คุณย่าพิกุล
เออ
ให้พ่ออะเอินหาสาวระบงแล้ว มีมึงบาดเลยเอาระวังเด้อเราตอดเราตอดได้อนั่น
นี่เลย ลูกผู้ใหญ่บ้าน
เออ
อย่ามาใกล้กูเด้อ
จะมาสาวละโมงต่อ
โอ้ย พอยายแหลมจะลองเพลงหาเงินให้จะลองเพลงให้สาวลำวงกูกูว่า
ลองเพลงเอาได้แนวใดก็เอาเบิดละ
เอานางรับเรียนเชิญลูกนางรับมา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 
เอามาแต่แม่สุญาติกูที่สู้
สำหรับท่านที่อยากจะของมาลัยในรอบพ่อแหลม
แล้วแหลบลิ้นใส่อีกแล้วเหรอ
เอาไว้ลูกไว้เวลามันเด็กแล้ว น้องนางลำลูกเลยลูกลูกเลย เออ เป็นมาลัยจากที่รักจ๋าทุกคนเลยนะจ๊ะ